อ่าโอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมน้องเจมส์หินติดล้อโปรสล็อตมาเรียบร้อยสวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านเลยอ่ะมาเดี๋ยววันนี้มาลุยกันสักหน่อยแล้วกันนะฮะโอ้โหเมื่อวานนี่ต้องบอกว่าใครนะใครที่ไปบอกแล้วมีรางวัลนี่นี่ไง <laughs> คือทีแรกจะไม่บอกเลยนะเออบอกแล้วให้ติดตาม ทวิตเตอร์ ไว้เออเห็นไหมมีกิจกรรมที่แบบว่าไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเออนะครับยินดีกับผู้ได้ได้รับรางวัลด้วยมาเมื่อวานที่ลุยกันไปก็มาจองเวนะวันนี้ขอมาที่สาวถ้ำหน่อยแล้วกันคิดถึงไม่ใช่อะไรหรอกคิดถึงเออ <laughs> เฮ้ยห่างหายไปนานแล้วก็ไม่นานอืมแค่วันเดียวเองสลับสลับไปเล่นมาจองเววันเดียว <laughs> โอเคครับมาวันนี้ก็งบก็ตามนั้นนะประมาณแปดร้อยโดยประมาณเดี๋ยวลุยกันนะฮะเออเดี๋ยวขอกดล้างหน้ากระดานไปสี่ห้าหมุนนะเดี๋ยวว่ากันบวกไม่บวกยังไงแตกนอกไม่ดีแตกในไม่ดีซื้อ free spin คือทางออกเท่านั้นเอง <laughs> เฮ้ยเอามาดิก็ดีเหมือนกันนะเร็วๆโอ้โหหลอกให้ยากและจากไปเอาดิเออโอ้โหอือหือเฮ้ยจริงๆตัว scatter นี่อือหือออกดีจริงๆเอ้าเฮ้ยมีแววฮะมีแววบอกเลยบอกเลยมีแววมีแววแป๊บนึงแป๊บนึงพอละล้างหน้ากระดานนี้พอละเดี๋ยวปรับขึ้น bet สิบเลยปรับขึ้น bet สิบแล้ว auto ไปสามสิบหมุนเลยเดี๋ยวรู้เรื่องฮะปรับขึ้น bet สิบบาทแล้ว auto ไปสามสิบหมุนเลยมีโอกาสเข้า free spin นะผมบอกก่อนเลยนะเห็นไหมเห็นไหมไม่ทันขาดคำนะพูดเลยนะโบะมาดิสักดอกสักดอกขอหน่อยได้ไหมสักดอกพอเป็นกำลังใจให้ผมโอ้โหพระเจ้าช่วยกระทอดมันมีแววจะออกดีอ่ะเฮ้ยทำไมวะฮะเออโอ้โหเอาไปอือหือโอ้โหทักหน่อยไม่ได้เลยเกลือเลยคุณเอ้ยโอ้อะดูตามรูปเกมไปแล้วกัน <laughs> โอ้ทักปุ๊บเกลือปั๊บกูว่าแล้วเอออ่ะจะยังไงก็มาถึงขนาดนี้เราถอนตัวไม่ได้แล้วบอกก่อน <laughs> ถอนตัวไม่ได้แล้วฮะนะมาถึงขนาดนี้เอาดิเฮ้ยเออวายเชื่อมมาสวยจ้ายังไงสิต่อไป โอ้โห เอ้ยโอ้โห scatter มันออกดีจัดแต่มันยังไม่เข้าเลยนะเอาพูดก็พูดเอา scatter ออกโคตรดีและดีจริงๆแต่ยังไม่ครบสี่ตัวยังไม่เข้าสักทีเลยเนี่ย มาเหลือหนึ่งตัว มาสักทีเถอะมาล่อหลายครั้งแล้ว เพิบเพิบเรียบร้อยกูว่าแล้วไงเกลืออีกแล้ว เกลืออีกแล้วพี่ๆเอ้ย โอ้ มาดูช่วยเจมส์หน่อยวันนี้ ดูทรงจะซึมอ่ะวันนี้มีทรงจะซึมจริงๆฮะ โอ้โห สักที เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยพระเจ้า พระเจ้าช่วยขอโทษ ไม่เข้าจริงๆเหรอวะเนี่ยเอาไปดีสามสิบไป โอ้โหอยากจะร้อง มี พี่ๆหลายท่านก็ถามมาว่าโรงงานที่เจมอยู่นี่ใช่โรงงานที่ไฟไหม้ไหม <laughs> ไม่ใช่เออเจมบอกก่อนเจมไม่ได้อยู่โรงงานนั้นนะที่ อ่าระยองใช่นะครับนะ เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวอีกประมาณวันสองวันนี้บอกนิดนึงเจมอาจจะได้มีไปต่างจังหวัดฮะเออ ช่วงนี้อากาศจริงๆก็ มันไม่ได้ร้อนมากนะพูดก็พูดอะนะเพราะว่ามีเริ่มมีฝนมีอะไรแล้วเริ่มเข้าหน้าฝน นั้นจริงๆเจมเป็นคนชอบหน้าฝนนะบอกเลยมันเย็นนอนคือก็สบาย แต่ถ้าหน้าหนาวนี่แบบเย็นนี่แบบเย็นแห้งนะโอ้โหเย็นแล้วแบบเย็นจัดอะบางทีอะนอนก็ทรมานนะหนาวจัดเกินไป <laughs> เออบอกก่อนนะอาจจะมีไปต่างจังหวัดฮะเจม on tour จะมีไป เดินสายไหว้พระสักนิดนึงนะเป็นสิริมงคล สักหน่อย เผื่อมีกิจกรรมนะบอกไว้ก่อนนะให้ไปติดตาม Twitter ของเจมไว้นะฮะเผื่อมีกิจกรรมเด้อบอกก่อน โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย ความเกลือไม่เคยปราณี โอ้โห ไป อืม ไปสามทีเอา ไม่เป็นไรฮะอืมน้ำหมดก็เติมแค่นั้นแหละ ถ้าหมดก็เติมมาก็แค่นั้นไม่มีอะไรมากมายแค่นั้นเองฮะ ไม่ต้องอะไรเยอะ ถ้าไม่โดนเลยรอบนี้เจมน่าจะหมดเลยนะ จริงๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมมาใหม่ เดี๋ยวเติมมาใหม่ฮะ อือหือ เดี๋ยวนะไอ้กิจกรรมนี้อย่าพึ่งนะเจมขอลุ้นก่อนได้ไหม <laughs> โอ้ ขอลุ้นก่อนเออ โอ้โหพระเจ้า มันจะมาดีก็ไม่ดีแล้วแบบยังซึมบอกเลยวันนี้ซึมจัด ซึมจัดจริงๆฮะ โอ้โหเรียบร้อยจากแปดร้อย <laughs> ลงมาเหลือสองร้อยหกสิบ โอ้ น่าจะได้เติมแหละฮะเอ้ย เดี๋ยวก่อนโอ้ย ลืมดูข้างบนเข้าฟรีเอาดิมา ลืมดูแถบข้างบน มัว <laughs> แต่ดู scatter สองอันด้านล่างด้านบนลืมดู เอาดิ โอ้โห เปิดแรกมาเกลือซะแล้วมั้ง ปีเนี้ยขอสักสามร้อยนะอู้สวยนะ สวยงามไปดิครับผมหนึ่งพันเจ็ดร้อยสวยงามพระราไปจัดไปเอาเรื่อง ขบวนที่ไปครับรางวัลก็โตชัยโยโหเยี่ยมมาจนได้เออใจชื้นขึ้นมาฮะ อ่า อย่าไป <laughs> มาจนได้ ยังซึมเลยตอนแรกอะสารภาพตรงๆว่าซึม <laughs> เตรียมใจเตรียมตัวเติมแล้วแหละตอนแรกอะ เตรียมตัวที่จะเติมยังไงก็ แม่งลอกกูหมดตูดแน่นอนเนี่ยคิดว่านะมายังเกลือเลยอะ นี่ขนาดแค่เบ็ดสิบบาทนะ โดนไปเกือบเกือบแปดสิบหมุนอะแทบจะจมอะ สวยงามร้อยยี่สิบและคอมโบนี้โอ้โหเคน่าจะมาแถวสองโอ้ คนอื่นเขามารออยู่แล้วแล้วไม่มีอีกเอาดิ น่าจะได้แค่นี้แหละดูทรงแล้วน่าจะไม่เข้าเอามาอยู่หนึ่งตัวและซ้อนไหมโอ้โหอีกหนึ่งตัวนี้เข้าดีซ้อนฟรีเลยนะ ไปฮะเออ เอาอยู่พันกว่าอยู่ไม่แย่นะครับเกือบ สองพันเนี่ยหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าเอาดิ ไปเลยคอมโบต่อเนื่องหยุดก่อนครับผมได้ได้ทั้งสิ้น เออมันต้องไปแล้วเบ็ดยี่อ่ะมันต้องขึ้นมันต้องเอาแล้วจังหวะนี้เออ เอาลืมกด auto ให้ลองซื้อฟรีไหมสักหน่อยก็ดีนะ สวยเอาดิหนึ่งสองสามโบไปดิแถวเต็มมาดิห้าร้อยแล้ว combo ที่ไปเหลืออีกหนึ่ง scatter มาอีกหนึ่งตัวแล้วเข้าฟรีทันทีเรียบร้อยสวยงามพระรามแปดจัดไปครับโอ้โห scatter scatter มาห้าตัวเป็นสิบสองหมุนดิ combo นี้สวยฮะ เอาก่อนเพื่อนเลยหกร้อยสี่สิบหกมา combo นี้ก่อนก่อนจะเข้า free spin แล้ว scatter มาห้าตัวสิบสองหมุนเพิ่มไปอีกสองหมุนเอาดิ เฮ้ย ชามบอกว่านี้ แล้วตอนแรกอะทำไมไม่เจมันจะได้รีบกลับวะจะได้รีบพออะ นี่ก็ลอยเล่นซะยาวเลยอะโอ้โห เอาไม่เป็นไรฮะไม่บ่นเยอะเอาเป็นว่าเข้าเลยก็ถือว่าดีแล้วฮะ ไม่บ่นเยอะพูดมากแล้วเจ็บคอเอาดิ แล้วดูทรงว่าจะเกลือได้บอกแค่นี้ครับดูทรงว่าจะเกลือ เกลือไหม ก็ไม่เกลือนะก็ได้แปดร้อยอยู่อะตอนเนี้ย นะ โอ้โหแถวสามและอีกห้าหมุนสุดท้ายนะเคมันมาอยู่แล้วขอเจแถวสามไม่เข้าอีกโอ้ยเตรียมแปลงร่างเป็นวายในหน้าน้ำเงินนะ เจสวยงามพระราแปดจัดไปและหน้าชมพูหนึ่งสามโอ้โหหน้าเขียวก็มีไม่เข้าและหน้าน้ำเงินมาอีกหนึ่งดอกสวยงามพระราแปดหน้าม่วงได้ไหมโอ้โหเขียวแถวสองไม่มีม่วงแถวสามก็ไม่มีมันขาดขาดเกินเกินมาเฮ้ย เอาดิโอ้โหเจแถวสองไม่มีอีกพ่อพี่น้องจ๋า และหมุนสุดท้ายอยากเกลือนะสิบมาสวยงามพระรามแปดเตรียม เคด้วยเรียบร้อยแปลงร่างวายแถวสองและต่อเนื่องคอมโบนี้สวยงามพระรามแปดหน้าเขียวและหน้าเจมาต่อเนื่องนี่ไงไปอีกหนึ่งรอบแถวเต็มลงมาและเคแถวสองไม่มีโอ้โหกาจะซัดอีกสักคอมโบยาวๆอ่ะ กะว่าให้ฉ่ำให้ปังกันไปเลยครับผม โอ้โห เกือบจะร่วงแบบตะลือบอกเลยต้นเกมแล้วฟื้นมาได้ฮะเกือบจะตายน้ำลายฟูมปากขึ้นมา แค่นั้นเองโอ้โห เอาดิเอาอยู่เดี๋ยวลองซื้อ free spin ให้ดูฮะบอกก่อนมาถึงขนาดนี้ความบันเทิงมันต้องเกิดแล้วไหมเล่า ความบันเทิงมันต้องเกิดขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ต้องซื้อ free spin ให้เพื่อนๆดูสักนิดนึงเป็นขวัญตาเนื่องจากว่าไม่ได้ซื้อ free spin มานานนมนานโขเหลือเกินนะครับในการเล่นสาวถ้ำบอกเลยมันเข้าแตกนกอย่างเดียวไม่ใช่อะไร ซื้อฟรีแล้วขอปรับไปที่ bet สิบก็พอครับผม <laughs> ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งอะ ซื้อฟรีเนี่ยห้าร้อยพอนะพอนะซื้อให้ดูเฉยๆนะบอกก่อนนะ ห้าร้อยพอนะได้ก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไรจบพอตอนนี้คือกำไรฉ่ำบานเบอะ ไปซื้อ free spin อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะผู้ชมฮะ ขอซื้อ free spin bet สิบบาทอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวมาดูกันซื้อไปทั้งหมดห้าร้อยบาทว่าจะคุ้มค่าคุ้มทุนคุ้มราคาของดีประโยชน์เยอะของโปรประโยชน์เยอะหรือเปล่าครับจะมีแววดีมีแววอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันในการซื้อ free spin ว่ามันจะเข้าท่าเข้าทีไหมเผื่อจะชี้แนะเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ดูฮะว่าซื้อ free spin ช่วงนี้เป็นยังไงและบอกก่อนที่หนึ่งว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีผมพูดทุกคลิปทุกครั้งแหละครับว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีที่ผมเล่นให้ดูเนี่ยก็คือว่า เล่นให้ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นก็พอนะจ๊ะพี่ๆเออพูดสักนิดนึง <laughs> ไม่พูดไม่ได้พวกนี้การพนันเป็นสิ่งไม่ดีพูดไหมวะเออ นะครับใครเล่นก็ใช้วิจารณญาณพิจารณาเอาละกันนะเจมก็มาเล่นให้ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดี นะไป ดูทรงแล้วก็น่าจะเกลือครับนะ <laughs> บอกแค่นี้ซื้อไปห้าร้อยเพิ่งได้สามร้อยโอ้กำลงกำไรเนี่ยมองเห็นหรือเปล่าเลยอีกสี่หมุนเนี่ย ดูทรงแล้วมีแววเกลือด้วยนะถ้ามันจะแตกมันโป้งป้างซัมบราฮามันขึ้นมาแล้วนะเอาจริงนะ ถ้ามันจะแตกรางวัลใหญ่เราบอกแค่นี้ฮะคิวไปสวยนะ แล้วได้ห้าร้อยคืนไหมก็มีแววจะได้ห้าร้อยคืนอยู่อีกสองหมุนสุดท้ายว่าแต่อย่าเกลือ ยังไงก็ถึงแน่นอนห้าร้อยเอาเรียบร้อยฮะได้ละ ได้ซื้อฟรีคืนละแค่นั้นเอง ก็ถือว่าเกลือนะบอกเลย เรียบร้อยหน้าแดงมาสี่ร้อยเอาได้กำไรสี่ร้อยแค่นั้นเอง <laughs> โอ้ซื้อฟรีไม่ตอบโจทย์ว่ะ ซื้อฟรีช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะส่วนตัวเจมนะเนี่ยก็เห็นเห็นกันอยู่ นะ เออ ได้มาเก้าร้อยครับเก้าหนึ่งเก้า ซื้อฟรีห้าร้อยบาทนะได้กำไรมาสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยสิบเก้าบาท ก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่แต่ว่าไม่ปังบอกแค่นี้ซื้อฟรีช่วงนี้นะนี่คือซื้อให้ดูเลยนะแล้ววันนี้คือฉ่ำโคตรฉ่ำ บอกเลยสุดๆอย่าลืมติดตามกิจกรรมไว้ไม่งั้นก็ไป follow ไอเอ่อทวิตเตอร์เจมไว้ฮะ ไป follow ทวิตเตอร์เจมไว้เลยมีกิจกรรมดีๆอาจจะอือหือเป็นกิจกรรมแบบไม่ทันตั้งตัวนะระวังนะ <laughs> เจมแจกยี่สิบบาทบ้างหนึ่งร้อยบาทบ้างนะ True Money เดี๋ยวจ่ายทันทีถ้าได้ไทยถูกนะตามกติกาที่เจมจัดให้จ่ายทันทีครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนเลยนะครับอย่างน้อยมาดูช่องเจมเออได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างร่วมสนุกกันไปบ้างนะจะได้ไม่น่าเบื่อไปกิจกรรมเป็นผลตอบรับดีมีกิจกรรมต่อเนื่องแน่นอนว่าแต่ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจมนะครับในทุกๆช่องทางนะโอเคไหมเออยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้เจมพอแล้วแหละถือว่าฉ่ำแล้วท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม